สุขสบายดีพี่น้อง ฝั่งลาวและฝั่งไทย ผู้ที่อยู่ กทม. หรือผู้ที่อยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ว่าสิได้ตั้งเวทีคักๆ เอาคอนวอยมา ฝนตกห่ำ ก็เลยได้เปลี่ยนแปลงเวทีไลฟ์สดอยู่พี่น้อง มื้อแลงนี่ก็สิใช้แบบนี้แหละ เอาเยาะศิลป์ เอาเยาะซาวด์ พี่น้องเนาะ มื้อแลงก็สิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งทางแฟนเพจจันลอย แล้วก็ขอบใจเด้อสำหรับผู้ที่ติดตาม กดแชร์กดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเห็นแล้วก็ได้ เพิ่นก็ได้ม้างเวทีไลฟ์สดเฮาลงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงก็ไลฟ์สดคือเก่าหั่นละ เพิ่นก็ได้ม้างลงมา เพราะว่าเพิ่นสิไปตั้งเวทีนั่นแหละ หม่องเฮาไปตั้งหั่นล่ะ หม่องเฮาเห็นนั่นแหละ เพิ่นก็สิย้ายไปตั้งอีกฝั่งหนึ่งของสำนัก เพิ่นก็ได้ม้างลงซะก่อนเพิ่นว่า ม้างแล้วแหละสิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็สิได้ไปตั้งอยู่ฝั่งนั้น ตั้งเวที คนว่าเพิ่นก็มา คือเห็นมาสองคน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคอนวอยนะพี่น้องเนาะ จารย์ลอยเพิ่นก็เตรียมเวทีพี่น้อง เพิ่นเตรียม เพิ่นก็สิบอกคอนวอยว่าตั้งแนวใดแนวใด จัดมุมใด มันจั่งสิสวยสิงามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ กำลังเตรียมงานอยู่ จารย์ลอยเพิ่นก็ได้ กับคอนวอย นี่แหละพี่น้อง แผนกคอนวอยเพิ่นก็เลยมาติดตั้งเวทีนะพี่น้องเนาะ สิไลฟ์สดวันที่ 20 กลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเข้ามาแต่สองคน ไปได้เฮ็ดไหวบ่สองคนนี่
โอ้ย สู้ได้ สู้ได้
สบายเนาะ เพิ่นว่า โอ้ย
สบาย ทัน สบาย
ทันบ่วันที่ 20 นี่ทันบ่
ทัน ทัน
โอเค คอนวอยเพิ่นว่า โอ้ย ทันเพิ่นว่าซั่น เพิ่นจัดให้นะพี่น้องเนาะ นี่แหละกำลังสร้างขึ้นจักหน่อย เดี๋ยวเพิ่นตั้งเวทีแล้ว เฮาก็สิได้มาถ่ายอีกเทื่อนึงเนาะ ตอนนี้เก็บภาพไปซะก่อน บรรยากาศตั้งเวทีกับพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฟ้าฮ้องบึ้มๆ อยู่ ฝนก็ได้รินย่ำย่อยออกมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ยังตั้งเวที แม่ครัวก็เฮ็ดกิน พ่อแม่ครัว กำลังนั่งแกะเบสดีๆ ไฟก็ดับพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกแฮงเพราะฝน โอ้ พี่น้องเอ้ย ตั้งเวทีคอนวอยครับ เอ้ย สู้พี่น้อง พี่น้อง บัดนี้
น้ำขึ้นฮอดซ้ำใดล่ะ
วิธีไลฟ์สดใหม่พี่น้องเนาะ เพิ่นได้ปรับปรุงใหม่ เวทีเก่าเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดอยู่ฝั่งนั้น คือเฮาเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดออกมาใหม่ มื้อแลงก็สิได้ไลฟ์สดอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ สิพากันสร้างบรรยากาศอยู่นี่ล่ะ มื้อแลง ส่วนเวทีตัวนั้นก็เอาไปอยู่ฝั่งนั้น โอ้ เลยไกลพุ่นพี่น้อง ทางรถสีเขียวพุ่นล่ะ กำลังจัดเตรียมกันอยู่
100 บาท 4 บาท
เตรียมบรรยากาศไลฟ์สด เตรียมมื้อแลงพี่น้อง
ต้องนิ่งไงแล้ว บอกดีๆ นะลูกค้านะ
คนก็หาก็เอื้อนใหม่ๆ นะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ ก็สิได้ไลฟ์สดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งทางแฟนเพจร้อยแชนแนล ประมาณทุ่มหนึ่งหา 2 ทุ่มก็สิเริ่มทำการไลฟ์แล้วพี่น้องเนาะ โอ้ คักครับพี่น้อง
เอาหอมมาใส่ลาบ นั่นน่ะ
กำลังเตรียมงานกันอยู่ อ่ะ บัดนี้ ของทำมันต้องเหลือในท้อง
สิลาบหมู แต่ว่าเสียดายบ่ได้ตับกับไส้มัน
<laughs> บ่มี
ลาบสุก ลาบสุก
ลาบสุกเนาะ ลาบหมูนะพี่น้องเนาะ บอสร้อยเพิ่นสิลาบสู่กินมื้อนี้ก็ได้
หนังมันก็สิต้มซะก่อน
ต้มหนังมันแล้วก็มาซอยบ่
แม่น ซอยคือจั่งเฮาสิเฮ็ดแหนม
โอ้
ส่วนซี้นมันเนี่ยเฮาก็ฟักมันๆ แล้วก็ไปลวน
ไปลวกน้ำ
แม่น ไปลวนน้ำร้อนนี่ล่ะ
อ๋อ ลวกน้ำร้อน แม่นๆๆ
บัดนี้เฮาจะมาลาบ เสียดายแต่บ่มีเลือด
มันค่ำแล้ว
ก็ดี ดี จะไปยังลาบส้มเอา
รอมันค่ำเลยพี่น้อง เลยบ่ได้ จ่ายเองก็ไปซื้อเมื่อกี้นี่แหละ
ใส่
เนาะพี่น้องเนาะ
ใส่
ใส่ ตับ บอสร้อยก็บ่ธรรมดาพี่น้อง หลังจากไปได้ก็เป็นได้ เป็นพ่อครัวก็เป็นได้ เป็นครูก็เป็นได้ เป็นได้ทุกอย่าง สำหรับพี่ สำหรับน้อง สำหรับทีมงาน
แซ่บๆ
เพิ่นเฮ็ดได้ทุกอย่างนะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวให้แม่ครัวเพิ่นฟักให้ก่อน
คราวหนึ่งเนาะ
จ้า
ทางนี้ก็คือกัน เอากันยังไงเลยทางนี้ ซอยข้าวฮ้อนๆ พี่เด้อ มาน้องมาเด้อ จะนอนมากินลาบหมูเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนๆ เครื่องครัวก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละพี่น้องคือเก่า อยู่สำนักงานคือเก่า โอ้ท่านน่ะก็เอากันยังไงเลยพี่น้องเอ้ยท่านน่ะโอ้ย แล้วก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกห่ำบางหันก็เลย ทีมคนว่าเพิ่นเลยหยุดซะก่อนว่าซั่น กำลังสร้างเวทีนะพี่น้องเนาะไลฟ์สดวันที่20กลุ่มปิด กำลังสิสร้างเวทีเนาะพี่น้อง ที่มองเห็นเมื่อกี้นี่ก็แม่นหม่องซ้อมนะพี่น้องเนาะ คือสถานที่ซ้อม
เวทีกับตั้งต่อ
ฝนก็ตกห่ำโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมาตั้งต่อ มันแล้ววันไหน
นั่นบ่ลอยมาบืนตั้งต่อเพิ่นว่า
เพราะว่าฝนตกค่ำ
ฝนตกค่ำบ่
เฮาก็เลยได้เมื่อ
คอนวอยเลยเมื่อบืนจะเอาคอนวอยมาหลายอีกมันบอกเพิ่มอีก
แม่นแล้วครับมื้ออื่นก็สิไม่มันแล้วซะ เป็นว่าฝนนี่ได้ยินข่าวว่าฝนเนี่ยเขาฮอดวันที่9
โอ้ มอวันที่20 20 20เนาะ
วันที่9ฝนนั่น
มันบ่ฮอดแค่แน่
บ่ฮอดดอก
<laughs> โล่งใจไปแน่
คันบ่ว่ามาใหม่
คันมาใหม่เด้อ พี่น้อง
ก็ตั้งเวทีก็จะบอกข้าวลงมากินน้ำเลยพี่น้อง ตักน้ำมะพร้าวออกน้ำ
<laughs> ได้กินมะพร้าวพร้อมมื้อน
ได้กินมะพร้าวพร้อม
อ่ะพี่น้องฝนก็ตก ลิ้นพ่อยี่นี่ละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้อ่ะคลิปนี้ก็ สิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเพราะสิเตรียมโตไลฟ์สดกันต่ออีก อ้าวพี่น้องเอ้ย สุขกายสบายดี